สวัสดีครับทุกคน พบกันเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ที่เกี่ยวกับการพาเที่ยววัดถ้ำตับเตา ก่อนอื่นอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าทำไมผมถึงสนใจตำนานและพระพุทธรูปของวัดถ้ำตับเตานะครับ เริ่มต้นจากที่สังเกตเห็นพระนอนในถ้ำแจ้งทำไมต้องสร้างให้นอนหันหลังให้กับคนที่มาไหว้พระด้วยนะครับ จากนั้นผมก็กลับบ้านมาดูละครเรื่องพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกที่เป็นละครของทางประเทศอินเดียเป็นผู้สร้าง พบว่าตอนพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานนั้น พระองค์ท่านจะนอนตะแคงขวาครับ เป็นคำตอบทำให้รู้ว่าทำไมพระพุทธรูปนอนในถ้ำแจ้งจึงต้องหันหลังให้เรา ก็เพราะว่าจะต้องนอนตะแคงขวานั่นเองครับนี่คือจุดเริ่มต้นของความสนใจของผม ต่อจากนี้เรามารับฟังรับชมตำนานและไขข้อปริศนาต่างๆของวัดถ้ำตับเตาด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าตำนานพระพุทธรูปปางไสยญาติอีกครั้งนะครับ และดูว่าพระนอนในถ้ำนี้เป็นปางอะไร ใช่ปางปรินิพพานหรือเปล่า และฟังเรื่องเล่าของที่มาพระธาตุเจดีย์นิ่มที่อยู่ในถ้ำมืด พร้อมทั้งปิดท้ายด้วยการไขปริศนางูเจ้าที่ที่หลายๆคนพบในทางลอดแคบๆภายในถ้ำของวัดถ้ำตับเตาแห่งนี้นะครับ ไปติดตามกันเลยครับตำนานเล่าว่าเมื่อครั้งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยอาหาร สุกละมัทวะ หรือเห็ดที่ขึ้นตรงบริเวณที่นำสุกร ป่วยตายด้วยโรคไปฝัง จากนายจันทมรบุตรแล้ว พระพุทธเจ้าก็เกิดอาการอาหารเป็นพิษถึงขั้นลงพระโลหิต และได้แวะพักที่ถ้ำตับเตาแห่งนี้ส่วนรูปปั้นของพระสงฆ์ที่รายล้อมพระพุทธรูปเปรียบคือพระอรหันต์500 องค์ โดยมีเรื่องเล่าดังต่อไปนี้ครับ ในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า ได้นำพระสงฆ์มาพักอริยบทในถ้ำตับเตาแห่งนี้ แล้วได้ท่องบทพระธรรมเทศนาด้วยเสียงอันไพเราะกังวาน ทำให้ฝูงค้างคาว500ตัวในถ้ำแห่งนี้ ฟังแล้วเกิดอาการเคลิบเคลิ้มจิตตกอยู่ในภวังค์ล่วงหล่นลงมากระทบพื้นจนตาย แต่ด้วยผลบุญที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาก่อนตาย ก็เลยไปบังเกิดเป็นอังคุลีเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั้ง500ตัว เมื่อถึงสมัยของพระโพธิสัตว์เจ้า เสด็จลงมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ และออกผนวด อังคุลีเทพบุตรทั้ง500องค์ก็ได้ลงมาเกิดและบวชเป็นพระภิกษุในศาสนาของพระสมณโคดมพุทธเจ้า และสำเร็จเป็นพระอรหันต์ครบทั้ง500รูป และทั้ง500รูปนี้ก็มานิพพานกันที่ถ้ำตับเตาแห่งนี้ จึงได้มีการนำเอาอัฐิ ของ องค์พระอรหันต์500รูปนี้มากอบกันขึ้นเป็นพระธาตุเจดีย์นิ่ม ตั้งอยู่ในถ้ำมืดของถ้ำตับเตาแห่งนี้นั่นเอง
วัดถ้ำตับเตา
คราวนี้เราลองมาดูกันนะครับว่า พระนอนในถ้ำแจ้งของวัดถ้ำตับเตาแห่งนี้เป็นพระนอนปางอะไร เมื่อเทียบจากหนังสือพระพุทธรูปปางต่างๆของกรมศิลปากร ก่อนอื่นมาดูก่อนนะครับว่าพระนอนจะมีท่าเหมือนกันอยู่ลักษณะหนึ่งคือ นอนตะแคงขวาพระเศียรหนุนพระเขนย และพระกรซ้ายทอดยาวแนบพระวรกาย พระบาททั้งสองข้างเหยียดเสมอกันนะครับ เริ่มต้นดูที่ปางทรงพระสุบินนะครับ พระหัตถ์ขวาจะหนุนอยู่ที่พระกร ส่วนปางพยากรณ์พระหัตถ์ขวาจะยกทาบบนซีกซ้ายของพระโสภี ปางโปรดสุภัททะหรือเรียกอีกชื่อว่าปางแสดงธรรม พระหัตถ์ขวาตั้งพาดพระอุระ จีบนิ้วพระหัตถ์แสดงวิตกกมุทา ปางโปรดอสุรินทราหู พระหัตถ์ขวาประคองพระเศียรตั้งขึ้น ต่อไปเป็นปางปรินิพพาน พระหัตถ์ขวาหงายวางแนบไปกับพื้นข้างพระเขนยครับ จากทั้งหมดที่กล่าวมาและดูรูปภาพประกอบ จะพบว่า พระพุทธรูปนอนในถ้ำแจ้งของวัดถ้ำตับเตานั้น ตรงกับปางโปรดอสุรินทราหูนั่นเองครับ ถึงแม้ปางของพระพุทธรูปจะไม่สอดคล้องกับตำนานที่เล่ามาในข้างต้น แต่ไม่เป็นไรครับ นี่เป็นกุศโลบายหนึ่งในการเผยแพร่ศาสนาให้คนที่เข้าวัดเข้าวาได้มีความสนใจในพุทธประวัติ และนำไปสู่ความเลื่อมใสในศาสนาพุทธของเราต่อไปนั่นเอง และแล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายครับ ไขปริศนางูเจ้าที่ ซึ่งคำตอบนี้เราได้มาจาก FC ของช่องกกม.นะครับ ได้ส่งข้อความมาบอกว่า งูดังกล่าว ไม่ได้มี2ตัวตามที่แจ้งไว้ในคลิป EP ที่ 2 แต่มันคืองูตัวเดียว และงูตัวนั้นคือ งูกาบหมากหางนิลนั่นเองครับ และคนภาคใต้มักเรียกงูชนิดนี้ว่า งูเฝ้าสมบัติหรืองูเจ้าที่ครับ งูชนิดนี้เป็นงูขนาดใหญ่ หัวกว้างกว่าช่องคอ คอขอดเล็ก มีแถบดำบริเวณหางตา ลำตัวสีขาวครีม ลำตัวส่วนท้ายสีน้ำตาลดำ มีแถบสีครีมตามแนวสันหลัง ท้องสีขาวครีม เป็นงูไม่มีพิษ ไม่ดุร้าย อาศัยตามโพรงถ้ำ จับค้างคาวเป็นอาหาร พบมากตามถ้ำหินปูนที่มีค้างคาวอาศัยอยู่ หากเราพบงูชนิดนี้ในถ้ำ อย่าทำร้ายหรือนำไปเลี้ยงนะครับ เพราะปัจจุบันงูกาบหมากหางนิลได้รับการคุ้มครอง คลุมทุกชนิดสายย่อย ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2535 แก้ไขเพิ่มเติม พ.ศ. 2546 จนถึงปัจจุบันตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2562 ครับ เรียกว่าถ้าใครเจองูชนิดนี้ในถ้ำถือว่าโชคดีครับ เพราะเป็น rare item เป็นสัตว์หายากนั่นเอง ผมหวังว่าเมื่อทุกคนได้ฟังเรื่องเล่า ตำนาน และบทวิเคราะห์โบราณวัตถุ และความรู้เรื่องงูเจ้าที่จากคลิปนี้แล้ว จะทำให้การเที่ยววัดถ้ำตับเตา มีอรรถรสมากยิ่งขึ้น มีความสนุกสนานระหว่างการเดินทาง เที่ยวชม และมีประโยชน์ครับ และขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปที่นำเสนอ และไปสัมผัสบรรยากาศสถานที่จริงกันนะครับ ก่อนจากกันเพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องกกม เกรียงกมล ช่วยกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะช่องอยากมีผู้ติดตามให้ถึง 1,000 คนไวๆครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ